ดินกำลังแห้งแล้งร้อนรุนแรงยยทุกนาทีฟ้ากำลังเปลี่ยนสีเหมือนนิสัญญาณอันตรายนกกำลังหยุดร้องท้องทะเละกเงียนสนิทลมกำลังเปลี่ยนทิศเหมือนชีวิตกำลังเปลี่ยนไป ทุกทุกอย่างมันเป็นเหมือนร้าย,ายที่จะต้องเผชิญจันจนี้บอกได้ไหมฉันมีเวลาที่เหลือสักเท่าไรที่จะแกะ้ไขมีให้เธอต้องเดินจากฉันไปจะมีทางไหน ที่พอจะทำให้เธอนั้นเปลี่ยนใจจะยอมและทำทุกอย่างแค่เพียงขอให้เธอและฉันเป็นเหมือนเดิมในเววตาคู่นัน้นฟ้องว่าใจเึอนั้นเย็นชาคำที่เธอพูดมาฟ้องว่าเธอกำลังเปลี่ยนไป บางอาการบอกฉันฟ้องว่าเธอกำลังราัาการกระทำเหล่านั้นฟ้องว่าเธอกำลังหมดใจทุกทุกอย่างมันเป็นเหมือนราวร้ายที่จะต้องเผชิญจากนี้บอกได้ไหมฉันมีเวลา ที่เหลือสักเท่าไรที่จะแก้ไขมีเธอต้องเดินจากฉันไปจะมีทางไหนที่พอจะทำให้เธอนั้นเปลี่ยนใจจะยอมและทำทุกอย่างแค่เพียงขอให้เธอและฉันเป็นเหมือนเดิ